ที่นี่อาจจะดูไม่มีอะไรแต่คือความภาคภูมิใจของพวกเรา7คน ความคิดที่เริ่มที่จะตั้งกลุ่มนี้คือพวกเราเป็นกลุ่มสตรีเสร็จจากภารกิจคือการกรีดยางช่วงเช้าคิดว่าจะทำยังไงให้มีรายได้เสริมก็เลยคิดเริ่มการทำน้ำบูดูข้าวยำขึ้นมาแล้วตอนนี้คือมาเริ่มการจัดตั้งกลุ่มเพื่อให้มีผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่รู้จักของหมู่บ้านใกล้เคียงและร้านค้าในชุมชน สมัยก่อนปู่ย่าทำอยู่แล้วเหมือนกับเป็นอาหารพื้นเพของภาคใต้ที่ว่าเขากินกันเป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะคือเริ่มก็พวกเราก็ทำน้ำบูดูข้าวยำก่อนแล้วก็คิดต่ออีกว่าทำยังไงให้เรามีผลิตภัณฑ์โดยการซื้อขวดมาบรรจุภัณฑ์ใส่ขวดแล้วก็ไปวางจำหน่ายในร้านค้าในชุมชน น้ำบูดูก็คือปลาเรานำมาหมักกับเกลือพอได้ที่ประมาณ6เดือนเราก็เอามาต้มใส่ข่าใส่ตะไคร้ใบมะกรูดพอได้ที่ประมาณสัก2ชั่วโมงเราก็กรองเอากากออกเอาน้ำส่วนที่เหลือมาเคี่ยวกับน้ำตาลโตนดเคี่ยวไปสักพักนึงประมาณ2ชั่วโมงอีกพอได้ที่เราก็ตักมาพักไว้รอบรรจุ ข้าวยำบูดูเราก็ใช้ข้าวไรเบอรี่ข้าวสังหยดข้าวดอกอัญชันแล้วก็นำน้ำบูดูที่เราปรุงรสแล้วเอามาราดบนข้าวแล้วก็โรยปลาป่นมะพร้าวคั่วพริกแล้วก็ซอยใบมะกรูดใบชะพลูตะไคร้ดอกดาหลาเอกลักษณ์ของคนภาคใต้ที่ใส่ดอกดาหลาและจะมีรสชาติหอม อร่อยค่ะ รางวัลของกลุ่มน้ำบูดูข้าวยำที่เคยได้รับก็เป็นโอท็อป4ดาวและก็5ดาวในปี 2556 เป็นโครงการของโอท็อปซีเล็คค่ะ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เขาได้ให้เชฟจากัวได้มาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์3ผลิตภัณฑ์ก็มีนาซิบูดูเมี่ยงบูดูแล้วก็ มีกรอบบูดูนาซิบูดูก็คล้ายๆกับข้าวพองแต่ว่าเราใช้น้ำบูดูเอามาทำหน้ามันแล้วก็มีมะพร้าวคั่วปลาป่นพริก ข้าวยำกรอบเราก็จะใช้ข้าวกรอบคล้ายๆกับข้าวแตนก็เอามาทำให้มันแตกแล้วก็เอามาคลุกเคล้าผสมผสานกับน้ำบูดูที่เราปรุงรสแล้วอะค่ะคล้ายๆกับกายศาสตร์ผสมด้วยเครื่องเคียงก็มีใบมะกรูดกับใบชะพลู ถ้าเป็นหมี่กรอบเราจะใช้หมี่ทอดกรอบมันก็คล้ายๆกับข้าวยำกรอบมาค่ะพอเราใช้น้ำเดียวกันแต่ว่าเราแค่ทำให้มันแตกต่างกันเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มันพร้อมทานมากขึ้นนะคะ ขอบคุณกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ที่ว่าให้การสนับสนุนในโครงการหมู่บ้านทำมาค้าขายที่ทำให้สมาชิกในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ บูดูบูดูชื่อนี้คุ้นหูอยู่คู่ครัวไทย
สนับสนุนโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์